สวัสดีแฟนๆ ห้าสิบสี่นิวัฒน์ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาพาท่านผู้ชมนะฮะ มาชม Mazda CX-5 เครื่องยนต์ดีเซลนะ ตัวท็อปสุดนะครับผมรหัสรุ่นก็ XDL All Wheel Drive นั่นเองนะครับผมเป็นระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ All Wheel Drive นะฮะ และคันนี้เนี่ยสองคันนี้เนี่ยสีขาวและสีดำนะครับผมสีขาวสีดำนะ สภาพสวยและใกล้เคียงกันมากๆนะครับผมเป็นตัวท็อปทั้งคู่ คือออปชันที่ได้เนี่ยเป็นออปชันที่แบบทันสมัยมากๆนะครับมีในส่วนของอ่า Adaptive Cruise Control นะครับผมแปรผันตามรถคันด้านหน้านะฮะแล้วก็ควบคุมตัวรถให้อยู่ในเลนนะครับผมเพราะว่าเขามีเลนนะมีเรดาร์อยู่ตรงนี้ ตรงโลโก้เขาด้านหน้าเห็นไหม เขาจะมีเรดาร์อยู่นะครับผมเป็นเรดาร์กะระยะเนาะก็มีมาให้เป็นตัวท็อปสุดออปชันบอกเลยว่าครบนะฮะท่านใดที่คิดว่าตอนนี้รถที่ใช้งานอยู่เนี่ยมันเล็กมันเล็กเกินไปนะฮะต้องการขยับขยายให้เป็นรถครอบครัวนะฮะวันนี้ผมมาแนะนำสองคันนี้นะผมก็ลองดูแล้วกันนะฮะบอกเลยนะว่าไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่าคันสีขาว คันสีขาวคันนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่น บาท เลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดพัน กิโลนะครับผมส่วนคันสีดำเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น นะครับผม หนึ่งแสนสองหมื่น ราคาอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่น บาท ทั้งสองคันนี้นะฮะออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาททั้งคู่นะผมเพราะว่าเป็นรุ่น XDL ทั้งคู่เลยนะผมและสิ่งสำคัญทั้งสองคันนี้นะ สภาพสวยเหมือนกันเดี๋ยวเราไปไล่ดูกันนะครับผมคือสภาพดีมากๆพร้อมใช้เลยนะครับผมเรามาไล่ออปชันกันก่อนนะฮะเริ่มจากที่ด้านหน้านะครับผมด้านหน้าของตัวรถเนี่ยคุณจะได้ไฟหน้านะครับผมเป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะนี่เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะผมมีไฟ daytime นะฮะส่วนกระจังเป็นกระจังทรงรังผึ้งแบบนี้นะผมเป็นกระจังขนาดใหญ่นะฮะแล้วก็ตรงกลางเนี่ยโลโก้เนี่ยก็จะมีเรดาร์นะผมเป็นเซรามิกนะเป็นกระจกนะครับผมเป็นโลโก้แบบกระจกนะแล้วก็ยังมีในส่วนของ parking sensor ที่กันชนนะฮะ นี่นะจะมี parking sensor นะผมรอบคันเลยทั้งด้านหน้าด้านหลังส่วนไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอกของเขาเป็นแบบ แอล อี ดี นะนี่ไฟตัดหมอก แอล อี ดี สวยนะผมสว่างไสวเห็นดวงเล็กๆแบบนี้นะเนี่ยดวงเล็กๆนิดเดียวเองแต่สว่างมากนะผมอ่าด้านหน้านะครับผมก็มีตัวเรดาร์ตัวจับเลนนะครับนี่มีตัวจับเลนอยู่ตรงกระจกด้านบนตรงนี้ นะฮะ น่าจะเห็นแล้วนี่นะตรงนี้ไอ้สามเหลี่ยมเนี่ย เป็นตัวจับเลนนะครับผมก็แจ้งเตือนออกนอกเลนควบคุมตัวรถให้อยู่ในเลนนะครับผมมีคันนี้บอกเลยนะว่าเทคโนโลยีทันสมัยเยอะมากๆนะผมอ่าทีนี้เรามาดูด้านข้างนะผมด้านข้างเดี๋ยวพาดูสีขาวด้านข้างของตัวรถก็ประมาณนี้นะผมดีไซน์ออกโค้งมนหน่อยนะฮะดูพรีเมียมดูหรูหรานะผมอ่าส่วนล้อเนี่ยล้อและยางนะผมคันสีขาวเนี่ย ยางปี สองพันยี่สิบ นะผมคันสีขาวนี่นะยางปี สองพันยี่สิบ นะฮะล้อขนาด สิบเก้า นิ้วนะผมเป็นสี two-tone แบบนี้สวยงามส่วนคันสีดำ คันสีดำเป็นล้อขนาดเดียวกันลายเดียวกันนะฮะเป็นล้อขนาด สิบเก้า นิ้วเหมือนกันแต่ยางยางของคันสีดำเนี่ยเป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะยางใหม่นะยางใหม่นะผมคือสภาพใกล้เคียงกันมากๆนะผมเนี่ยจะให้ดูนะฮะคือ ยางสีขาวเนี่ยยางปี ยี่สิบ นะ ส่วนยางสีดำนะฮะคันสีดำเนี่ยเป็นยางปี ยี่สิบเอ็ด สภาพยางใกล้เคียงกันมากๆนะผมเพราะว่าสีขาวเนี่ยใช้งานน้อยกว่านะใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดพัน โลส่วนคันสีดำเนี่ยใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลนะผมนะสภาพคือใกล้เคียงกันเลยนะฮะยางต่างกันหนึ่งปีนะผมออปชั่นเดียวกันเลยทั้งคู่นะราคาก็ต่างกัน สองหมื่น บาทตรงนี้ท่านผู้ชมลองตัดสินใจกันดูนะผมในส่วนของสีสันโดยรอบนะทั้งสองคันสภาพสวยนะผมอย่างคันสีดำเนี่ยสีเงาฉ่ำมากๆนะสีเงาฉ่ำเลยเนี่ยไม่มีริ้วรอยเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันนะฮะ นี่นะครับผม นี่นะคันสีดำคือแบบสวยนะผมสีขาวก็ไม่แพ้กันนะ สีขาวก็สวยเหมือนกันนะตรงนี้อาจจะมืดๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าย้อนแสงเนาะนะส่วนฝาท้ายทั้งคู่เนี่ยเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ เป็นฝาท้ายไฟฟ้าทั้งคู่ แบบนี้อ่า ด้านในนะครับผม ก็จะเป็นที่วางของวางสัมภาระนะฮะค่อนข้างกว้างเลยแล้วก็มีที่บังสัมภาระให้ นี่นะเนี่ยมีตัวที่บังสัมภาระนะครับผมแบบนี้ นะก็สามารถดึงดึงขึ้นมาเพื่อปรับอ่าเพื่อบังสัมภาระเวลาเราวางของได้นะผมก็เพิ่มความสะดวกสบายนะฮะเพิ่มความปลอดภัยเนาะเวลาเราใส่ของมีค่าอะไรในรถเนาะอ่ามีกล้องมองหลังให้หนึ่งตัวนะครับมีกล้องมองหลังให้หนึ่งตัวเอาไว้กะระยะถอยจอดนะฮะแล้วก็ไฟท้ายเป็นไฟท้าย Full แอล อี ดี แล้วไม่มีหลอดไส้นะไฟท้ายเนี่ยสีขาวด้วยนะครับเป็นแบบ Full แอล อี ดี แล้วสวยงามมากนะฮะนี่สภาพโดยรอบ สวยๆแบบนี้เลยอ่าทีนี้เราไปดูภายในนะครับผม ภายในของทั้งสองคันเนี่ยก็ให้ออปชั่นจัดเต็มมานะครับ จัดเต็มมาเลยเลยเริ่มจากพวงมาลัย พวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยสไตล์เอ่อสปอร์ตนะสามก้าน มี cruise control มีกะระยะรถคันด้านหน้านะผมอย่างที่คุณเห็นตรงนี้ เห็นนะ เนี่ยกะระยะได้นะผมตรงนี้นะกะระยะจากรถคันด้านหน้าจะใกล้จะไกลปรับเอาตรงนี้นะผมมี ควบคุมความเร็วนะฮะก็คือสามารถที่จะควบคุมความเร็วได้อย่างเช่นว่าเราขับเก้าสิบเราล็อกไว้ที่เก้าสิบเราอยากจะเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ เรากดบวกตรงนี้ได้นะผมเพิ่มความเร็วให้กับตัวรถแต่ว่าเมื่อเขาจับ วัตถุด้านหน้าได้เขาจะชะลอความเร็วตามรถคันด้านหน้านะเขาแบบแปรผันเนาะเป็นแบบ adaptive นะฮะอ่าก็มีมาให้นะผมด้านซ้ายก็เป็นควบคุมเครื่องเสียงนะผมเครื่องเสียงของเขาก็จะเป็นระบบอ่า Mazda Connect นะผมเป็นระบบ Mazda Connect Adaptive Connect อะไรของ Display อะไรของเขานะนะผมก็เชื่อมต่อได้หลากหลาย Bluetooth ยู เอส บี นะครับผมเชื่อมต่อได้หมดนะฮะหน้าจอสว่างไสวมีกล้องมองหลังเนาะส่วนของเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์หก speed นะเป็น Mazda Skyactiv Drive หก speed นะผมแล้วก็ด้านล่างของเกียร์ก็จะเป็น controller นะคล้ายๆ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะผมประมาณนี้ในส่วนของระบบปรับอากาศก็เป็น Dual Zone นะฮะ มีปุ่มสตรงสตาร์ทอะไรให้ครบหมดนะผมส่วนด้านขวา ด้านขวาของเขาก็จะมีอ่า ไอ ดี Link Stop นะครับผม แจ้งเตือนนอกเลน Traction Control Parking Sensor ฝาท้ายไฟฟ้า นะผมก็อยู่ทางด้านขวาของคนขับนะ ส่วนเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแบบนี้ มี memory ให้จด ให้จดจำตำแหน่งไว้ สองตำแหน่งนะครับผมสอง สองท่านนะ เนี่ยมี สองท่านนะ กดจดจำได้นะครับผมเบาะปรับไฟฟ้ามีที่ด้านหลังให้ นะฮะ สวยงาม วัสดุดูพรีเมียมมาก เป็นบุนุ่ม soft touch นะครับผมเนี่ย เป็น soft touch นะ เห็นนะ กดไปมันจะมีความนุ่มๆนะฮะ มีความนุ่มๆนะ ที่วางคงวางแขนอะไรพวกนี้นะผมเป็น soft touch หมดเนี่ย แผงประตูนะผมคอนโซลด้านหน้าด้วยนะผมแล้วก็มี Heads Up Display ให้ด้วยนะนี่ มี Heads Up Display นะครับผมมีให้ทั้งสีดำทั้งสีขาวเลย การตกแต่งเหมือนกันด้านบนหลังคาซันรูฟมีนะครับ นี่มีหลังคาซันรูฟนะฮะทั้งสีดำสีขาวมีเหมือนกันทั้งคู่นะครับผมไม่ผิดหวังนะฮะคันนี้บอกเลยว่าไม่ผิดหวังนะผม แล้วก็พละกำลังของเขาเนี่ยเหลือเฟือ บอกเลย เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะผมมีเทอร์โบนะฮะเครื่องยนต์ดีเซลมีเทอร์โบนะ แรงม้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้านะผมแรงบิด สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร เหลือเฟือนะมาพร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อบอกเลยว่าขับสนุกสบายๆนะครับผม นี่นะ ท่านใดสนใจนะผม คันสีขาว ราคา เก้าแสนเก้าหมื่น บาท เลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดพัน กิโลนะผม ยางปี สองพันยี่สิบ นะฮะ สภาพสวย สภาพสวยไม่มีชนนะฮะ สภาพสวยตัวท็อปสุด XDL นะฮะ มีหลังคาสลูปคันสีดำนี่นะ คันสีดำราคา เก้าแสนเจ็ดหมื่น บาท เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลนะครับผม ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ สภาพใกล้เคียงกับสีขาว สภาพเหมือนกัน นะครับผม สนใจสีไหนทักมาได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า สวยทั้งคู่ น่าใช้ทั้งคู่นะครับผม อยากเปลี่ยนรถโทรเข้ามารับเทิร์นนะฮะ ราคาดีบอกเลยราคาดีนะฮะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมสำหรับ Mazda CX-5 สองจุดสอง XDL All Wheel Drive นะครับผม แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ